ที่มาของเพลงประจำสโมสรลิเวอร์พูล You Will Never Walk Alone เพลง You Will Never Walk Alone ถือกำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีออสการ์ แฮมเมอร์สไตน์เป็นคนแต่งเนื้อร้อง ส่วนริชาร์ด โรเจอร์เป็นคนแต่งทำนอง จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม วงดนตรีจากเมืองลิเวอร์พูลอย่าง Gerry and the Pacemaker ได้หยิบเพลงนี้ขึ้นมาขับร้องอีกครั้ง ซึ่งมันทำให้มีกระแสโด่งดัง จนมาถึงวงการฟุตบอลของอังกฤษ เพลง You Will Never Walk Alone ได้กลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และสนามแอนฟิลด์สนามของลิเวอร์พูลมักจะเปิดเพลงนี้ในสนามหลังมีความภาคภูมิใจที่ศิลปินจากเมืองลิเวอร์พูลติด top chart ของประเทศ และถึงแม้ว่าเพลงนี้จะถูกถอดออกจากเพลงฮิตติดชาร์ตแต่แฟนๆในยุคนั้นยังคอยถามถึงเพลงนี้อยู่เสมอ จึงทำให้เพลงนี้ถูกนำมาเปิดซ้ำๆอยู่บ่อยครั้ง และกลายเป็นเพลงประจำสถานที่แห่งนี้ไปแล้ว และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เพลง You Will Never Walk Alone ก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นเพลงประจำสโมสรลิเวอร์พูล
สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสฟรีทันที